The celebrations on the auspicious occasion of His Majesty the King's 6th Cycle Birthday Anniversary, July 28, 2024 Monday. Documentary, Photos with Sound, Episode 1, The Royal Heart, People Escape from COVID.
ย้อนไปเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงาน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และมาตรการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล พร้อมทั้งรับพระราชทานพระบรมราโชบาย และรับพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ ภาพที่ปรากฏในวันนั้นทำให้ทราบได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ภาพพระราชกรณียกิจดังกล่าวนำมาซึ่งความปลื้มปิติที่พระองค์ทรงห่วงใยพสกนิกร ทำให้อยากรู้ถึงความรู้สึกของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ได้แก่นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นหนึ่งในผู้ขับเคลื่อนให้คนรอดชีวิตจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
ผมได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2563 ในวันนั้นนะเพื่อเข้าถวายรายงานและรับพระราชทานของที่ใช้จำเป็นในทางการแพทย์ ในขณะนั้นเนี่ยเป็นการระบาดของไข้โควิด -19 ซึ่งมันมีผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องคนไทย แล้วปัญหาคือเป็นโรคใหม่ที่พบกันเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆขาดแคลนทั่วโลก การที่จะหายาหาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะยากลำบากมาก ผมก็ได้รับการติดต่อจากแพทย์หลวง ของพระองค์ท่านเนี่ย ถึงความจำเป็นของทางการแพทย์ไทยในการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย พระองค์ก็ได้จัดหาในช่วงนั้นเนี่ย ก็คือเครื่องช่วยหายใจจำนวน 200 เครื่อง ตลอดจนเครื่องป้องกันอันตรายเช่นหน้ากากอนามัยหรือชุดป้องกันเชื้อโรคต่างๆนะซึ่งหาได้ยากมาก พระองค์ก็ให้ทีมไปจัดหามาจากทวีปยุโรปและอเมริกาทำให้เรามีอุปกรณ์ต่างๆมาใช้ คือในวันนั้นเนี่ยพระองค์มีปฏิสันถารและมีพระบรมราโชวาทที่สำคัญ ก็คือว่า โรคนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ความผิดของใคร แล้วก็จำเป็นที่พวกเราจะต้องรู้ปัญหาก็คือเรื่องของโรคนี้ว่าเป็นยังไง และสำคัญก็คือต้องมีการบริหารจัดการที่ดี อาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชน สิ่งนี้เนี่ยมันกระทบใจของพวกเรานะ ชาวการแพทย์และสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยจะรู้สึกว่า เวลาเกิดอันตรายเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ย เราจะไปโทษหาคนผิดหรือว่าไปหาใครรับผิดชอบเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ สำคัญที่ว่าเราจะทำยังไงให้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยได้พระบรมราโชวาทเนี่ยมันทำให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจอย่างมากแล้วก็คิดว่า จะทำประโยชน์เพื่อพี่น้องคนไทยตลอดไป ใน วาระอันเป็นมงคลนี้นะครับข้าพระพุทธเจ้าเหล่า บรรดาแพทย์และนักสาธารณสุขทั้งหลายก็คิดว่าพระองค์เนี่ยคือเป็นกษัตริย์ที่พิชิต ปัญหาภัยอันตรายต่างๆที่เกิดกับประเทศไทยที่สำคัญเนี่ยต้องแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ ทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ทุ่มเททุกอย่าง เป็นมิ่งขวัญที่สำคัญและกำลังใจในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน พวกปวงข้าพเจ้าขอถวายพระพรชัยนะครับเพื่อให้พระองค์เป็นหลักชัยให้แก่พวกเรา ตลอดไปนะครับ
น้ำพระราชหฤทัยมีส่วนในการบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อน ทำให้สถานการณ์วิกฤตคลี่คลายลงได้โดยรวดเร็ว อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้